สวัสดีครับ
หัวหน้าศิลป์
มื้อนี้มางานปูครับ
หัวหน้าศิลป์รัตนะ
ปูกระเบื้องครับมื้อนี้
ภูสัตว์
ก็หลังจากที่สาบแล้วนะครับสาบแล้วก็สิปูกระเบื้องต่อเลยนะครับบัดนี้ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ทยอยปูไปเรื่อยๆอยู่ครับทางหลังผมนี่แหละครับ มาครับติดตามเบิ่งน้ำกันครับ หลังจากที่สั่งเพิ่นเอาปูนรองพื้นไว้แล้วก็ เอาพลาสติกมาใส่ได้ครับ พลาสติกเป็นตัว เป็นตัวล็อกบ่ให้กระเบื้องขยับครับ จากนั้นก็ ปรับแต่งปูนอีกรอบนึงครับ เคลียร์ให้ปูนเสมอกันครับ เสร็จแล้วก็เอากระเบื้องเปล่ามาวางลงก่อนครับ เคาะกระเบื้องให้เสมอกันครับ หลังจากที่เสมอกันแล้วครับก็ ยกกระเบื้องขึ้นครับ ยกขึ้นแล้วก็เบิ่ง เติมปูนมองใดที่ ปูนหน่อยครับ เราก็เติมให้เต็มครับ ให้เต็มกับแผ่นกระเบื้องครับ ปรับแต่งอีกรอบหนึ่งครับ ปรับแต่งให้ปูนเรียบเสมอกันครับ หลังจากนั้นก็ค้นปูนกาวครับ ค้นเสร็จแล้วก็ ตักมาทาครับกระเบื้องครับ กระทาให้ทั่วเลยครับ ทาทั่วแล้วก็ ยกกระเบื้องมาวางลงครับบัดนี้ วางลงเรียบร้อยแล้วก็ เคาะครับเคาะปรับตำแหน่งให้ ความสูงได้กับ ระดับที่เราตั้งไว้ครับ นี่ครับ เราจะขึงเชือกไว้อยู่ครับ ขึงเชือกแล้วก็ขีดเส้นครับขีดเส้นใส่ผนังไว้ จะมีห้อยขีดอยู่ครับ นี่ก็ ปูมาเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้ หลังจากที่ปูกระเบื้องแล้วก็ ล็อกได้ครับบัดนี้ เอาพลาสติก มาสอดใส่แบบนี้แหละครับสอดใส่กับหูที่เรา วางไว้ตอนแรกครับ ก็จะได้ความสูงเสมอกันครับ นี่ครับ วางทุกอันเลยครับ ใส่ทุกอันครับ หลังจากที่เราปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วก็ ลงปูนยาแนวด้วยครับ วิธีการก็คือ ป้ายป้ายทางขวางก่อนครับ ป้ายป้ายแล้วก็เสร็จแล้วก็ ปาดทางยาวมาครับ นี่ครับ ป้ายทางขวางแล้วก็ปาดทางยาวครับ สิใส่ฟองน้ำมาเสร็จทำความสะอาดได้ครับบัดนี้ ชุบน้ำแล้วก็ บิดฟองน้ำให้หมาดๆครับ จากนั้นก็ นำมาเสร็จได้เลยครับบัดนี้ เสร็จทำความสะอาดครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ